สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องคนรักพระเครื่องทุกท่านนะครับ วันนี้ร้านเฮงๆพระเครื่องได้มีพระมาแบ่งปันนะครับ สมเด็จสวยๆนะครับ ท่านใดสนใจโทร 0821891220 นะครับ ID ไลน์ก็ 0821891220 ทางร้านเรามีบริการเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาด EP ต่อๆไปนะครับ มาชมรายการที่ 1 กันเลยครับผม เป็นสมเด็จปกโพนะครับ สมเด็จปกโพ เป็นสมเด็จปกโพพิมพ์ใหญ่นะครับผม เนื้อหาสวยๆเก่าๆเลยครับ เนื้อหาสวยๆเก่าๆกันเลยครับพี่ๆ รายการที่1นะครับ เป็นสมเด็จปกโพนะครับผม สวยๆเก่าๆเดิมๆมาเลยพี่ รายการที่1นี้ผมขออยู่ที่400 บาทครับพี่ 400 บาท ต่อมารายการที่2เป็นสมเด็จวัดเกศไชโย สมเด็จวัดเกศไชโย เนื้อหามวลสารเก่าๆกันเลยนะพี่นะ เก่าๆกันเลย รายการที่2ครับ รายการที่2วัดเกศไชโยนะครับ เกศไชโย รายการที่2ครับ 400 บาทเช่นกันครับ 400 บาททุกองค์เลยครับ รายการที่3นะครับ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์เล็กนะครับผม รายการที่3เนื้อหาที่สวยเก่าๆกันเลยนะพี่นะ เก่าๆกันเลยครับผม รายการที่3ต่อมารายการที่4นะครับผม รายการที่4สมเด็จวัดระฆัง เป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับ เนื้อหามวลสารเก่าๆกันเลยครับพี่ เก่าๆกันเลยนะครับผม รายการที่4องค์ละ400 บาททุกองค์เลยครับ 400 บาท ต่อมารายการที่5นะครับ รายการที่5สมเด็จวัดระฆังเกตทะลุซุ้มกันเลยนะครับ เม็ดแร่มวลสารเต็มๆหมดเลยพี่ หลังภาษาจีนครับ เป็นหลังภาษาจีนครับผม สมเด็จวัดระฆัง หลังภาษาจีนนะครับผม รายการที่5ต่อมารายการที่6นะพี่นะ รายการที่6นะที่สวยเก่าๆหูคมชัดกันเลย รายการที่6นะครับ เม็ดแร่เต็มเลยนะครับ มวลสารดีๆนะครับ รายการที่6รายการที่6นะครับ ต่อมารายการที่7นะสวยๆเก่าๆเดิมๆนะครับ หลังแตกลายงากันเลยพี่ แตกลายงากันเลย มวลสารเก่าๆกันเลยพี่ สวยๆกันเลยนะครับ รายการที่7ต่อมารายการที่8ครับ รายการที่8 รายการที่8นะครับผม รายการที่8สวยๆเก่าๆกันเลยพี่ ต่อไปรายการที่9นะครับรายการที่9สมเด็จวัดระฆังพิมพ์เจดี นะครับ พิมพ์เจดี เนื้อหาเก่าๆกันเลยครับรายการที่9องค์ละ400 บาทครับพี่400 บาทต่อมารายการที่10รายการที่10นะครับพี่ เนื้อหามวลสารดีๆมีจาน ด้านหน้าด้านหลัง นะครับ รายการที่10สวยๆกันเลยครับต่อมารายการที่11นะครับรายการที่11สวยๆเดิมๆเก่าๆกันเลยพี่ มวลสารเต็มๆรายการที่11ต่อมารายการที่12ครับรายการที่12ผิวสวยๆเดิมๆกันเลยพี่หลังภาษาจีนอีกแล้วครับ รายการที่12ต่อมารายการที่13ครับรายการที่13หลังภาษาจีนครับเก่าๆกันเลยพี่ เกรดทะลุซุ้มกันเลยครับ รายการที่13ต่อไปรายการที่14ครับผม14เกรดทะลุซุ้มกันเลยครับระฆังพิมพ์ใหญ่เนื้อหามวลสารเต็มเม็ดแร่นะครับเต็มเลยฮะ เม็ดแร่เต็มๆกันเลย รายการที่15ครับรายการที่15มารายการที่15นะครับ ท่านใดสนใจโทรหรือทักไลน์มาดูรูปเพิ่มเติมได้นะครับพี่ๆรายการที่15รายการละ400 บาททุกองค์เลยครับสมเด็จวันนี้ ต่อมารายการที่16ครับรายการที่16เม็ดแร่มวลสารกันเต็มๆไปเลยครับ รายการที่16นี้ รายการที่16ต่อมารายการที่17ครับพี่รายการที่17คมชัด หลังแตกลายงากันเลยครับสวยๆเก่าๆเดิมๆเม็ด มวลสารเต็มๆเลยครับรายการที่17ต่อมารายการที่18ครับผมรายการที่18รายการที่18 มีรอยจานนะบวรวิจิตรนะครับผม รอยจานด้านหน้าด้านหลัง สวยๆกันเลยครับสวยๆกันเลย เอามารายการที่19รายการที่19ก็มีจานด้านหน้าด้านหลังเหมือนกันนะครับผมบวรวิจิตรเหมือนกันนะ เนาะลึกหมดสวยๆเก่าๆเดิมๆเลยพี่ สวยๆเก่าๆกันเลยนะครับ รายการที่20รายการที่20นะครับผมสวยๆเดิมๆกันเลยพี่ หาเก่าๆกันเลยนะพี่นะ รายการละ400 บาทครับพี่ต่อมา รายการที่21เนื้อสวยๆเก่าๆเดิมๆเม็ดแรกกันเลยเต็มๆกันเลยนะพี่นะเม็ดแร่เต็มๆมวลสารเก่าๆนะครับผม เม็ดแร่เต็มๆมวลสารเก่าๆเลยพี่เก่าๆเดิมๆสวยๆกันเลยครับผม รายการที่21ต่อมารายการที่22ครับรายการที่22รายการที่22สวยเดิมๆกันเลยพี่รายการต่อมารายการที่23นะรายการที่23สมเด็จสวยๆเก่าๆเม็ดแร่เยอะๆใหญ่ๆมวลสารเต็มๆกันเลยครับรายการ23ต่อมารายการที่24รายการที่24กันเลยพี่น้องท่านไหนสนใจก็ ทักมาปิดได้เลยนะครับ ดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็ทักมาปิดกันได้เลย หรือจะดูรูปภาพเพิ่มเติมทางไลน์ ก็ทักไลน์มาได้เลยนะครับ รายการที่25นะอันนี้องค์นี้รายการที่25หลังภาษาจีนนะครับผม หลังภาษาจีน วันนี้เราก็มา25องค์นะครับ25องค์นะครับ วันนี้25องค์พระสมเด็จ25องค์นะครับวันนี้เรามานำเสนอ องค์ละ400 บาททุกองค์นะครับพร้อมส่งนะครับผม วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ